วาดรูปสวยไหมคะ
อ๋อ อ๋ออันละบาทสองบาททำไมวาดรูปได้แล้วลูกฮะ ยังไงทำไมมันวาดได้อธิบายสิมันวาดได้ยังไงมามาไกลๆมาไกลอธิบายครูเลยมันวาดวาดได้ยังไงอ่ะลองลองวาดให้ครูดูสิ วาดไง อ่ะลองวาดรูปหัวใจสิ โอ้ โอ้มันอัศจรรย์มากเลย มันอะไรกี่บาทละชม
ห้าบาท
มันใช้ได้กี่วันอ่ะ
หลายวันเลย
ฮะ
แต่ว่าถ้าทำพังก็จะไม่ได้ใช้นะครู
อ๋อมันมันมันมีอะไรอยู่ข้างใน
มาเดี๋ยวหนูแกะให้
โอ้ เขาเรียกว่าอะไรโบนัส
เรียกว่าโทรศัพท์ค่ะ
โทรศัพท์ iPhone คือถือแท้
ไอโฟนแปดเอส ไอโฟน
อ๋อโทรศัพท์ iPhone แปด เอส มีเท่านี้ แต่สามารถวาดรูปได้ อันละห้าบาท ถูกมากเลย โอ้ ไอโฟน ห้า บาท อยู่โรงเรียนขอข้อสิบว่า ไอโฟน ไอโฟน